ไปดูปัญหาอื่นที่เกิดขึ้นในสังคมกันหน่อยเช้าวันนี้พาคุณผู้ชมพาคุณอากิระไป
ครับ
ดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ติดกับคลองแม่ข่า หลังหมู่บ้านร่มเย็นในตัวเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้เขากำลังเป็นกังวลกันนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูฝน แล้วก็ผักตบชวาที่เจ้าหน้าที่เขาไปขุดลอกมาก่อนหน้านี้ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาขุดเอาไว้แต่ว่าไม่ได้นำไปทิ้ง ชาวบ้านเองเขาก็กลัวว่าจะไปขวางทางไหลของน้ำแล้วก็อาจจะไปกระทบกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบคลองจุดดังกล่าวด้วย ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าไปดูแลดำเนินการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดแนวหน่อยค่ะ โดยเจ้าหน้าที่เขาไปเร่งขุดลอกแล้วก็ปรับแนวคลองแม่ข่านะคะ เป็นโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม และใช้รองรับน้ำจากพื้นที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริม เพื่อนำไปหล่อเลี้ยงคลองแม่ข่าที่ไหลผ่านเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ แล้วก็เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย ก็มีการนำรถแบ็คโฮเข้าไปขุดลอกวัชพืชและผักตบชวาในลำคลอง ตั้งแต่บริเวณร้านเส้นแก้ว ไปจนถึงสะพานหลังวัดบ้านท่อป่าตันค่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันไปเหลือผักตบชวาเอาไว้ในคลองด้านหลังหมู่บ้านร่มเย็นประมาณ 50 เมตร ไม่ได้มีการขุดลอกขึ้นไปทิ้งนะคะทำให้ผักตบชวาเนี่ยไปขวางทางไหลของน้ำตามภาพที่เห็นนี้เลยล่ะค่ะ ชาวบ้านเขาก็เกรงว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของฤดูฝน ก็กลัวว่าจะไปขวางทางไหลของน้ำแล้วก็กระทบกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบค่ะ สำหรับโครงการปรับปรุงขุดลอกและปรับปรุงภูมิทัศน์คลองแม่ข่าได้รับช่วงต่อมาจากพื้นที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริม ได้รับงบประมาณจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 10 ล้านบาท แต่ว่าต่อมาได้ถูกปรับลดงบประมาณเหลือ 8 ล้านบาท แล้วก็มีการแก้ไขทำแบบใหม่นะคะทำให้ลำคลองมีขนาดกว้าง 4.8 กว้าง 4.8 เมตร แล้วก็ไม่มีทางเดินเข้าด้านข้าง
ล่าสุดนะครับตอนนี้ผู้รับเหมาก็มาดำเนินการแล้วก็เร่งขนอุปกรณ์เสาเข็มแล้วก็แผ่นคอนกรีตเข้ามากองไว้ในพื้นที่แล้วนะครับแล้วก็ได้มีการขุดลอกทำแนวเขตคลองแม่ข่าแล้วก็ตัดต้นไม้แต่ คือช่างเนี่ยคือชาวบ้านเขาบอกว่าช่างเนี่ยกลับเว้นผักตบชวาเอาไว้คือมันอยู่บริเวณหลังหมู่บ้านร่มเย็นเอาไว้นะครับคือส่วนบริเวณหัวแล้วก็ท้ายหมู่บ้านมีการขุดลอกวัชพืชแล้วก็ผักตบชวาออกเรียบร้อยแล้วคืออันนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าอยากจะถามผู้รับเหมาเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเว้นตรงนี้ไว้ซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยก็ตอบไม่ได้นะครับซึ่งชาวบ้านเขาก็กังวลกลัวว่าน้ำมันจะท่วมทั้งที่ได้มีการนำเครื่องจักรมาขุดลอกบริเวณดังกล่าวแล้วแต่ว่าเว้นตรงนั้นไว้จุดเดียวชาวบ้านจึงอยากจะให้หน่วยงานที่เข้าไปดูแลเนี่ยช่วยไปดำเนินการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดแนวอย่างเช่นหัวแล้วก็ท้ายจุดดังกล่าวด้วยนะครับ
จากเชียงใหม่เดี๋ยวพากันต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพันเอกรณชัยเวียงวงศ์ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 46 จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา 2 ตำบลวัดประดู่พร้อมกับอุปกรณ์สำหรับเปิดทางระบายน้ำปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมรวมถึงยังได้ลงไปตัดแต่งต้นไม้ลดความเสี่ยงให้กับนักเรียนให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะเป็นการเพิ่มบรรยากาศการเรียนการสอนนอกห้องเรียนให้มีศักยภาพสูงสุด พร้อมกันนี้นะคะยังได้นำรถขุดตัก1คันรถยนต์บรรทุกเทท้าย1คันพร้อมด้วยพลขับไปเปิดทางระบายน้ำปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา 2 ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไปตัดแต่งต้นไม้ แล้วก็มีการบูรณาการร่วมกับโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา 2 นะคะโดยนางปุญชรัตน์ชัยบุญผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่าการบริหารจัดการศึกษารูปแบบประดู่โมเดลมีการพัฒนาศักยภาพร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ